แนวทางการดำเนินงานของเรานะคะ ที่ว่าเอ๊ะจังหวัดพิษณุโลกเราทำยังไง ก็คือการบูรณาการทุกภาคส่วนเลยนะคะ
อืม
โดยการเราจะยึดพื้นที่เป็นที่ตั้งเลยนะคะ
ค่ะ
ว่าความเข้มข้นในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเนี่ยจะดูทุกมิติเลยค่ะ อันดับแรกเราจะเริ่มที่มิติทางด้านคนก่อนเลยนะคะ ว่าคนของจังหวัดพิษณุโลกเราเนี่ยมีความพร้อมไหมศักยภาพเป็นยังไง
อา
ตั้งใจทำการหรือเปล่าถนนถนนนะด้านถนนนี่คือถนนเนี่ยเป็นหลุมเป็นบ่อไหมสะดวกปลอดภัยหรือไม่อ่าอีกอันนึงก็คือยานพาหนะนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ว่าก่อนคุณจะขับออกไปไหนเนี่ยยานพาหนะคุณต้องพร้อมนะคะ ต้องต้องพร้อมที่จะเดินทางค่ะ อันนี้เราก็จะดูให้ทุกอย่างเลยนะคะ อีกอันนึงนะคะ
ดูปัจจัยในการเกิดอุบัติเหตุเลย ดิฉันชอบมากในการยึดพื้นที่ ยึด ดูเรื่องคน เรื่องถนน เรื่องพาหนะ เพื่อลดปั่จจัยการเกิด
ใช
ค่ะ
อุบัติเหตุ นี่คือดูแลตั้งแต่ต้นเหตุเลย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
คือค่ะ แล้วก็อีกข้อหนึ่งเลยค่ะเมื่อเราทำตรงจุดนี้แล้วนะคะ
ค่ะ
เราก็จะเน้นเรื่องเกี่ยวกับการบังคับใช้กฎหมายค่ะ เมื่อทุกส่วนบูรณาการกันแล้วกฎหมายต้องมาค่ะ
อืม
ตอนนี้ตำรวจก็จะเริ่มจับแล้วนะคะ แล้วก็ก็คือเริ่มเริ่มใช้มาตรการเข้ามาเข้ามามีส่วนร่วมแล้ว
อืม
อันดับแรกเราก็จะประเภทแบบให้บริการทุกอย่างเลยนะคะ ในเมื่อเราให้บริการทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
ถ้าเกิดว่ามันยังมีการฝ่าฝืนอีก มันก็ต้องมีมาตรการเข้ามาร่วมด้วยช่วยกันนะคะ เพื่อที่จะให้อุบัติเหตุเนี่ยมันเกิดน้อยลงขึ้นนะคะ
อือฮึค่ะอย่างในปีที่ผ่านมาค่ะท่าน
อ๋อเออ
ปภ. คะ ส่วนใหญ่รูปแบบคดีที่เกิดขึ้นนะคะ การบังคับใช้กฎหมายที่เกิดขึ้นเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยประชาชนเขาจะทำความผิดในรูปแบบไหนมากที่สุดคะ
ปีที่แล้วนะคะปีหกสี่นะคะ
อืม ค่ะใช่ค่ะท่าน
ที่เจอบ่อยสุดเลยนะก็คือเมาแล้วขับแล้วก็ขับ
โอ้โฮไม่ดี
อืมอัน
รถเร็ว
เลยไม่น่ารัก
เนี้ย Talk of the
เมาแล้ว
เลย
Town ท็อป
เมาแล้ว
อืม
มาก
ขับนี่เป็นเบอร์หนึ่งเลยนะคะ เป็นเบอร์หนึ่งของจังหวัดพิษณุโลกนะอันที่สองก็คือใช้ความเร็วค่ะ
อ
ๆค่ะ
ใช้ความเร็วเนี่ยค่ะสองสองคดีเนี่ยเยอะมากตำรวจบอกไม่มีที่จะให้จับกุมแล้วคือแบบเต็มมากเลยตำรวจก็ทำเต็มที่เราก็
า เยอะ
ค่ะ
ตำรวจก็จับจริงๆนะคะ แต่ก็เนาะมันก็ยังเกิดขึ้นทุกปีเลยอะค่ะ
ค่ะ แล้วท่าน
อืม
ปภ. คิดว่าการสัญจรในปีนี้เนี่ยจะเป็นยังไงอะฮะ
ในปีเนี้ยปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนี่ยนะคะ จะมีปริมาณรถเนี่ยเยอะมากน้อยแค่ไหนแล้ว
เยอะกว่าปีที่แล้วไหมคะท่าน?
อ่า โอกาสที่เสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุเนี่ยจะเป็นยังไงกัน
โอ้โห อันนี้
อืม
บ้าง
ได้ตอบได้เต็มๆเลยนะคะ ว่าปีนี้ค่ะจะต้องเกิดขึ้นแบบ แน่นอนนะคะ เพราะว่า
คนเดินทางเยอะมาก รถเริ่มติดแล้วเนี่ย <chuckles>
ใช่เพราะสองปีที่ผ่านมานะคะก็เหมือนถูกจำกัดเนาะไม่ให้เข้าจังหวัดไม่ให้กรุงเทพไม่ให้ไปเที่ยวไปไหน่เยี่ยม
ค่ะ ใช
ค่ะ
ยงเยี่ยมญาติว่าเราเราถูกด้วยภาวะโควิด
อืม
สิบเก้า นะคะทีนี้ปีนี้เราเริ่มเปิดจังหวัดเปิดประเทศเริ่มหลายๆอย่างนะคะ ทุกคนความจุดมุ่งหมายเที่ยวจะไปไหนไปในสิ่งที่ตัวเองไปฉะนั้นการจราจรรับรองก็เยอะแน่นอนโดยจังหวัดพิษณุโลกเรานะคะจุดศูนย์กลางในการผ่านไปเหนือใต้ไปอีสานทั้งหมดก็ต้องผ่านที่มาทางจังหวัดพิษณุโลกเรานะคะนั้น
ค่ะใช่ค่ะท่าน
เยอะแน่ค่ะแล้วอุบัติเหตุนะแต่เยอะด้วยนะคะสำหรับปีที่อุบัติเหตุเราเกิดแค่สี่สิบกว่าครั้งเองนะมันเป็นช่วงเป็นช่วงโควิดเนาะมันคงเอามาเทียบกับปีปกติไม่ได้เนาะ
ค่ะ อือฮึ
ค่ะ
นี้อาจจะขึ้นแบบเยอะเลยล่ะเพราะว่าเป็นปีที่นะเก็บกดนานนะคะแต่เราก็พร้อมนะคะทาง ทางจังหวัดแล้วก็ทางจังหวัดที่พวกเรานะก็เตรียมความพร้อมมาตรการการจัดด่านนะคะทั้งเก้าอำเภอและรวมด่านแล้วทั้งหมดเนี่ยสี่เจ็ดด่านเลยนะคะ
ค่ะ
โดยด่านดักด่านหลักเนี่ยทุกอำเภอจะมีสองด่านนะแล้วก็ด่านรองเนี่ยคือตำบลละสามด่านรวมแล้วทั้งหมดเนี่ยสามสิบแปดด่านนะคะเนี่ยท่านผู้ พิษณุโลกนะคะท่านรณชัยศิริสั่งให้ตั้งด่านในตรงจุดนี้เตรียมความพร้อมหมดแล้วถามว่าตั้งด่านคนมาดูแลไหมผู้ว่าเนี่ยดูแลทั้งอำเภอเลยนะคะสำหรับท่านรองก็จะแบ่งกันไปนะคะแต่ก็จะแบ่งแบ่งอำเภอแลไปค่ะว่าเป็นอย่างไรบ้างก็คือท่านนี้ไม่ได้กลับบ้านกันหลักอยู่ช่วยเหลือประชาชนแล้วก็อำนวยความสะดวกหมดเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะท่านปภคะพอดีว่าสัญญาณขัดข้องเล็กน้อยนะคะเดี๋ยวขออนุญาตติดต่อกลับไปใหม่นะคะ
แล้วก็
ค่ะคุณผู้ชมคะต้องบอกว่าในช่วงเทศกาลปีใหม่อย่างนี้แบบที่เราได้คุยกันมาโดยตลอดค่ะคุณผู้ชมแน่นอนว่าปีนี้เนี่ยการจราจรจะไม่เหมือนปีที่ผ่านมาแน่นอนนะคะปีที่ผ่านมาอาจจะซบเซาเงียบเหงากันไปบ้างเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด
ค่ะ อือฮึ ใช่ค่ะ อือฮึ
สิบเก้า แต่ปีนี้รับรองว่าคึกคักกว่าปีที่ผ่านมาแน่นอนทีนี้เรื่องของการจราจรเนี่ยเมื่อสักครู่ท่านปภบอกว่าท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกพร้อมด้วยท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกจัดเต็มจัดเวรอยู่เพื่อที่จะดูแลความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนทุกวันเลยคุณ
ค่ะ อือฮึ ถูกต้อง ใช่นะคะ ตอนนี้ทีมงานของเรากำลังติดต่อท่านปภอีกรอบหนึ่งนะคะ เพราะว่ายังมีประเด็นคำถามที่ขาดเองตอนนี้ท่านปภอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะ สวัสดีอีกหนึ่งรอบค่ะท่านขออภัยเมื่อสักครู่นะคะ
อยู่ค่ะ สวัสดี
คลื่นรบกวนสักเล็กน้อยเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อค่ะท่านค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อยากให้ท่านนะคะ นะคะสำหรับคนต่างจังหวัดเดินทางผ่านพิษณุโลกเส้นทางไหนต้องระวังเป็นพิเศษมีบ้างไหมคะท่าน
มีนะคะสำหรับเส้นที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยมากนะคะก็อันที่หนึ่งเลยนะคะก็คือทางอำเภอวังทองอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ทางหลวงหมายเลขสิบเอ็ดค่ะเส้นทางจากพิษณุโลกไปยังจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะก็จะมีจุดกลับรถที่เป็นจุดเสี่ยงอันตรายหลายจุดเลยนะคะแต่ตอนนี้ก็คือมีมีทางแก้ไขเรียบร้อยหมดแล้วนะคะบางบางที่ก็ปิดจุดกลับรถนะคะก็ฉะนั้นเวลาขับรถเนี่ยก็ต้องดูด้วยนะคะว่าปกติเราเคยกลับรถได้แต่ช่วงนี้กลับไม่ได้ก็ต้องต้องพยายามดูเส้นทางด้วยนะคะว่าตอนนี้เขามีการปรับเปลี่ยนอย่างไรบ้างนะคะเส้นทางที่สองนะคะก็คือทางหลวงหมายเลขสิบสองนะคะเส้นทางจากพิษณุโลกไปยังจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะเส้นทางนี้ก็เป็นเส้นทางขึ้นเขานะคะมีความลาดชันคดเคี้ยวประชาชนเนี่ยเวลาจะขับขึ้นทางนี้นะคะก็ต้องใช้ความเร็วที่ไม่เร็วมากจนเกินไปนะคะแล้วก็อาศัยความระมัดระวังในการขับรถด้วยค่ะก็จะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้นะคะแต่ระหว่างทางนี้ก็จะมีมีด่านนะคะมีด่านตลอดทางเลยนะคะจนกระทั่งถึงจังหวัดเพชรบูรณ์เลยหรือว่าจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะก็จะมีด่านตลอดทางไปเลยนะคะท่านสามารถที่จะพักผ่อนได้หรือว่าสามารถเช็ครถหรือว่าเช็ค
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ความพร้อมของการใช้งานของรถได้เสมอเลยค่ะ
ค่ะ แล้วก็ก่อนที่เราจะเดินทาง ท่านปภมีเคล็ดลับอะไรจะส่งผ่านถึงคุณผู้ชมบ้างไหมคะว่าก่อนการเดินทางเพื่อความปลอดภัยของตัวเราเนี่ยเราต้องเตรียมยังไงบ้าง
อ๋อ อันดับแรกเลยนะคะ ต้องตรวจสภาพรถนะคะ ดูว่ารถเราพร้อมใช้งานหรือไม่นะคะ ถ้าเกิดว่ามีปัญหาตรงไหนก็มีการซ่อมแซมเสียก่อนนะคะ อันที่สองคือเตรียมร่างกายให้พร้อมก่อนเดินทางนะคะ
อืม
ถ้าง่วงนะคะ ก็ไม่ควรขับรถนะคะ พักผ่อนให้เต็มที่ก่อนนะคะ หรือว่าสภาพร่างกายไม่พร้อมเป็นไข้ หรือมีอาการที่ไม่พร้อมจะขับรถก็ยังไม่ต้องเดินทางนะคะ อันที่สองเลยนะคะ ปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัดนะคะ ก็คือว่าถ้าเกิดว่าเขาบอกว่าห้ามขับเร็ว ถ้าไปขับร้อยห้าสิบ ร้อยหกสิบ
อืม
ค่ะ
อุบัติเหตุมันจะเกิดได้ ถ้าเกิดว่ามันเกิดกับ
ใช่ค่ะ
อืม
ครอบครัวเราคนเดียวมันก็ไม่เป็นไรเนาะ แต่ถ้าไปทำทำอันตรายให้กับครอบครัวคนอื่นเขาเนาะ มันก็เดือดร้อนแล้วก็สร้างความเสียใจให้เกิดขึ้นด้วยนะคะ อันที่สามเลยการมีน้ำใจต่อผู้ร่วมทางนะคะ
ใช่ค่ะ อืมนี่สำคัญ
ช่วงนี้
ค่ะ
รถเยอะมากเลยนะคะ ฉะนั้นต้องมีน้ำใจนะคะ เวลากับผู้ร่วมทางด้วยนะคะ ข้อสี่เลยก็คือว่าถ้าเกิดว่าขับมอเตอร์ไซค์ก็ให้ใส่หมวกกันน็อกนะคะ ถ้าขับรถเก๋งนะคะ ก็คาดเข็มขัดนิรภัยขณะขับขี่ทุกครั้งด้วยนะคะ
ค่ะ แล้วก็ก่อนจากกันไปในรายการวันนี้นะคะ ท่านปภ.มีความรักความห่วงใยอะไรจะส่งผ่านถึงคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่บ้าง ความมุ่งมั่นตั้งใจของปภ.ที่จะดูแลพี่น้องประชาชนในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ด้วยค่ะท่าน
ค่ะ ก็สำนักสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดพิษณุโลกเรานะคะ ก็ในฐานะที่ปภ.จังหวัดนะคะ เป็นเลขานุการศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนของจังหวัดพิษณุโลกนะคะ เราก็ได้ดำเนินการประสานความร่วมมือนะคะ กับทุกภาคส่วนเลยนะคะ ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเลยค่ะ ทุกทุกส่วนเลยนะคะ ทั้งภาครัฐ ทั้งภาคเอกชน แล้วก็ภาคประชาชนบูรณาการการขับเคลื่อนการดำเนินการ การทำงานอย่างจริงจังและก็ต่อเนื่องนะคะ โดยเน้นมาตรการเชิงรุกนะคะ ก็มีการจัดการแก้ไขปัญหาต่างๆ ทางด้านอุบัติเหตุ ด้านคน ด้านถนน ด้านยานพาหนะให้พร้อมเพื่อที่จะประชาชนเนี่ยได้อำนวยความสะดวกกับประชาชนทุกท่าน แล้วก็ทุกที่ที่ ท่านเดือดร้อนนะคะ ฉะนั้นก็คือขอให้ทุกท่านนะคะเดินทางด้วยความปลอดภัยนะคะ มีความสุขในการเที่ยวปีใหม่ในช่วงเทศกาล สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ค่ะ
สำหรับวันนี้ขอบพระคุณท่านปภ.มากๆเลยนะคะ แล้วก็ส่งกำลังใจให้ท่านด้วยนะคะ สู้ๆนะคะ เพราะว่าช่วงนี้งานหนักงานเหนื่อยมากจริงๆค่ะ ขอบพระคุณท่านนะคะ
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อ
อืม
สวัสดี
ืม
ต้องบอกว่าในช่วงของเทศกาลปีใหม่แบบนี้นะคะ
ค่ะ
ถ้าไม่ได้เจ้าหน้าที่และบุคลากร อ่า ในทุกภาคส่วนเข้ามาดูแลพี่น้องประชาชนตลอดเส้นทางเนี่ย ต้องบอกเลยว่าแย่แน่ ๆ คุณ เพราะว่า
ประชาชนได้หยุดกันแต่ปภ.เขาไม่ได้หยุดนะตำรวจไม่ได้ห่ยุด
ใช
ปกครองไม่ได้หยุด อำเภอไม่ได้หยุดนะ
อา ก็ยังคงต้องมีการดูแลพี่น้องประชาชนกันต่อไปนะคะ จนกว่าจะสิ้นสุดในช่วงของเทศกาลปีใหม่นี้
ใช่แล้วนะคะ ยังไงก็ต้องดูแลตัวเองด้วยนะคะ ดูแลเพื่อนร่วมทางด้วย แล้วก็มีน้ำใจในการใช้รถใช้ถนนด้วยนะคะ คุณผู้ชมคะในช่วงนี้พักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่ ช่วงหน้าสรรหามาเล่าค่ะ จะพาคุณผู้ชมไปเริ่มต้น ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่รับความเป็นสิริมงคลเข้าสู่ชีวิตเรากันจะเป็นอะไรช่วงหน้าได้ทราบกันค่ะ
และในโอกาสนี้ก็ซึ่งปีใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่จะถึงนี้ ให้เราทุกท่าน จงมี
เปิด
ความ
เพื่อประเทศไทยก้าวไปได้อีกครั้ง
นใจ และจงมี ความ ก็องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และให้มีความสุข
ข้อสอบที่ได้ไปนะคะเป็นรายวิชาภาษาไทย
ทั้งในปีนี้ และในปีหน้าและตลอดตลอดไปขอเจริญพร
ครูมีเวลาให้นักเรียนหนึ่งชั่วโมงในการทำข้อสอบ ถ้าพร้อมแล้วก็ลงมือทำได้เลยค่ะ
ยังไงดิฉันรบกวนฝากผอดูแลลูกด้วยนะคะ
มีปัญหาค่ะ เดี๋ยวดูแลให้นะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
น้องคะน้องคะ พี่ขอก่อนชิ้นหนึ่งพี่รีบ เอามาให้พี่เลย เร็วๆลูก เอาให้พี่ก่อนให้พี่ก่อนให้พี่เลย เร็วค่ะน้องพี่รีบค่ะ
ถึงแม้ว่าเราจะเติบโตขึ้นมากับสิ่งที่ผิดแต่เราเลือกที่จะทำสิ่งที่ถูกได้ อย่าเฉยต่อการทุจริต เอ็น บี ที ที วี ภูมิภาค กับข่าวสารที่ครบครันนำเสนอวัฒนธรรมวิถีอัตลักษณ์พื้นถิ่น พร้อมสาระความรู้ความบันเทิง ดิจิตอลทีวีกดเลข สิบเอ็ด เอ็น บี ที ตั้งแต่ตีห้าถึงเที่ยงคืน สิบเก้า ชั่วโมงเต็ม เริ่ม ยี่สิบสาม ธันวาคมนี้ จะอยู่ในพื้นที่ไหนให้เราอยู่กับคุณ ดิจิตอลทีวี เอ็น บี ที ทีวีภูมิภาคทั้ง สี่ สถานี สร้างคุณภาพชีวิตใกล้ชิดประชาชน
คุณผู้ชมคะวันเวลาคือผ่านไปเร็วมากๆเผลอแป๊บเดียวนี่สิ้นปีแล้ววันนี้ก็เลยจะชวนคุณผู้ชมไปวัดกันค่ะไปรับความเป็นสิริมงคลรับปีใหม่จะได้มีศีลมีสติมีสมาธิจะเป็นอย่างไรไปติดตามพร้อมกันค่ะ
ใช่คุณ
ขอเจริญพร ท่านสาธุชนทั้งหลาย นะเนื่องในโอกาสเทศกาลวันขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่จะมาถึงอีก ในสำหรับในปีนี้ แล้วก็เพื่อเป็นการส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ที่จะมีขึ้น ซึ่งปกติก็เป็นวัฒนธรรมที่เราปฏิบัติกันมาว่า เมื่อถึงปีใหม่แล้วก็จะมีการอวยพรให้ ซึ่งกันและกัน ส่งบัตรการ์ดเชิญกัน การ์ดอวยพรกัน แล้วก็จะมาทำบุญเพื่อขอพรกับพระ เนื่องในวันดีๆที่จะทำให้ชีวิตของเรานั้น นะได้มีสุขราบรื่นตลอดปีใหม่ที่จะมาถึงนี้ เพราะฉะนั้นในโอกาสที่วันขึ้นปีใหม่ที่จะมาถึง พวกเรา ทุกคน รู้ดีว่า วันปีใหม่นั้น อะไรก็อยากให้เป็นสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นกับชีวิตของเรา ไม่ว่าจะเป็นชีวิตที่ประสบความสำเร็จ ต่างๆอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้ เรานั้นรู้สึกดีขึ้น เราก็ปรารถนาที่จะให้เกิดขึ้นตั้งแต่ปีใหม่เป็นต้นไป แต่อันที่จริงแล้ว ชีวิตของเรานั้น ก็พบกับสิ่งใหม่ๆอยู่เรื่อย นะเช่น วันพรุ่งนี้ก็เป็นวันใหม่ จะปีใหม่ปีเก่า ชีวิตเรานั้นพบอยู่กับ สามวัน นั่นคือเมื่อวาน วันนี้ และก็วันพรุ่งนี้ เมื่อวานนั้นผ่านไปแล้ววันนี้ชีวิตเรากำลังดำเนินอยู่ และในวันพรุ่งนี้นั้น บางชีวิตก็ไม่สามารถที่จะอยู่ถึงวันพรุ่งนี้ได้ เหมือนดังคำที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าเราไม่รู้เลยว่า ความ ไม่ดีต่างๆนี้จะเกิดขึ้นกับเราในวันพรุ่งนี้ เราจึงจะต้องทำวันนี้ ให้ดีที่สุด เป็นวันสำคัญที่สุด เรา จะไม่ส่งปีเก่าก็ได้เพราะว่า ปีเก่าก็ต้องผ่านไปอยู่ดี และเราก็ไม่ต้องไปรับปีใหม่ก็ได้เพราะปีใหม่ก็ต้องผ่านเข้ามาอยู่ดี แต่ถือว่าเมื่อวันสำคัญวันอันเป็นมงคล เกิดขึ้นแก่เราแล้ว หลายคนก็อาจจะปฏิญาณตนว่า ในปีที่ผ่านมานี้ เราอาจจะทำไม่ดีคิดไม่ดีพูดไม่ดี ก็จะเริ่มต้นใหม่ในปีใหม่ จะทำแต่สิ่งที่ดี จะพูดแต่สิ่งที่ดีจะคิดแต่สิ่งที่ดี เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้ เป็นเรื่องของการที่เราจะต้องปฏิบัติตนเพื่อให้อยู่ในสังคมได้อย่างเป็นสุข ทางพระเราก็เรียกว่าเราจะต้องไม่ประมาท ไม่ประมาทในวัน ในเวลา ในวัย ในชีวิต และก็ในธรรม ธรรมะทั้งห้าประการนั้น จะเกิดขึ้นได้ต้องอาศัยการปฏิบัติ เมื่อเราปฏิบัติแล้ว เราก็จะอยู่เป็นสุขทั้งในปีหน้าที่จะมาถึงตลอดปีแล้วก็ตลอดไปอย่างที่เราต้องการ การไม่ประมาทในวัน วันนี้ถือว่าเป็นปัจจุบัน เป็นวันที่เราได้ใช้ชีวิตอยู่ ไม่ต้องไปพูดถึงเมื่อวาน ไม่ต้องไปนึกถึงวันพรุ่งนี้ แค่เราทำชีวิตของเราในวันนี้ให้ดีที่สุด ตั้งแต่เช้าจนค่ำว่าเราทำอะไรมา แล้ววันหนึ่งคือหนึ่งเนี่ยมันผ่านไปเรื่อยๆ ถ้าเราไม่ประมาทในวันเราก็จะทำสิ่งต่างๆเกิดขึ้นอย่างมากมาย บางคนปล่อยวันหนึ่งให้เสียประโยชน์ไปเปล่าโดยไม่ทำอะไรก็มีมากมาย แต่คนที่มีสติมีปัญญา เขาก็จะทำวันหนึ่งเนี่ยให้มีคุณค่าให้มีประโยชน์ได้ ประการที่สอง ไม่ประมาทในเวลา เวลาทุกคนที่อยู่บนโลกเนี้ยเท่าเทียมกันเสมอกัน ที่เขาบอกว่าทุกคนมีเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่าๆกัน แต่ว่าคนเรานั้นจะทำอะไรใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนั้นเท่ากันหรือไม่ เช่นบางคนสร้างประโยชน์ บางคนไม่ได้ทำประโยชน์อะไรเลย เวลาก็เป็นสิ่งที่สำคัญอีกประการหนึ่งด้วย ว่าทุกคนนั้นเป็นคนที่เกิดมาคู่กับเวลา จะต้องทำเวลาทุกนาที ทุกวันวินาทีนั้นให้เป็นประโยชน์สำหรับคนที่มีสติปัญญา เช่น เป็นคนตรงต่อเวลา เป็นคนรักษาเวลา ทุกวันนี้หลายคนนั้นก็ชอบคนตรงต่อเวลา แต่บางทีตัวเองก็ไม่ตรงเวลา อยากให้คนทุกคนน่ะตรงเวลา มาทำงานตรงเวลา ปฏิบัติกิจตรงเวลา กินข้าวตรงเวลา นอนตรงเวลา แต่ว่าตัวเองอาจจะไม่ตรงเวลาก็ได้ ในเมื่อเราก็อยากให้ทุกคนนั้นตรงเวลาเราก็ต้องปฏิบัติให้ตรงเวลา คนที่ตรงเวลาคือมาก่อนเวลา และก็กลับทีหลังเวลา ประการที่สามคือไม่ประมาทในวัย วัยชีวิตของเราที่เกิดมา ตั้งแต่เล็กจนโต ได้ผ่านสิ่งต่างๆมามากมาย ทั้งสุขแล้วก็ทุกข์ โศกเศร้าดีใจร่าเริง ตั้งแต่เด็กจนกระทั่งเป็นผู้ใหญ่ ในวัยตั้งแต่วัยเด็กอาจจะเป็นวัยร่าเริง พอผู้ใหญ่ก็เป็นวัยที่จะต้องทำงาน ก็อาจจะพบอุปสรรคต่างๆมากมาย แต่ถ้าคิดว่าอุปสรรคนั้น มันจะทำให้ชีวิตเรานั้นแข็งแกร่ง ทำให้ชีวิตเรานั้น ได้ประสบความสำเร็จเพราะอาศัยอุปสรรค เหมือนคำที่ว่าอุปสรรคไม่มีบารมีก็ไม่เกิด เราก็จึงจะต้องอาศัยจิตใจที่เข้มแข็ง ใช้สติปัญญาฝ่าฟันอุปสรรคสิ่งเหล่านั้นไป ก็จะทำให้วัยของเรานั้นแม้จะเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวัน แต่เป็นวัยที่ มีความแกร่ง มีประสบการณ์ และก็สามารถที่จะเป็นที่พึ่งของคนที่มีวัยต่ำๆกว่าเราได้ ประการที่สี่คือไม่ประมาทในชีวิต ชีวิตของเราที่เกิดมาบนโลกนี้นั้น ล้วนแต่มีเหตุมีปัจจัยต้องเป็นไปตามกฎแห่งธรรมชาติ ไม่ว่าเกิดแก่เจ็บตาย ในระหว่างเกิดแก่เจ็บตายก็ อาจจะพบกับสุขบ้างทุกข์บ้าง ท่านจึงบอกว่าชีวิตเรานั้น ต้องทำคุณค่าให้เกิดประโยชน์ ทั้งตนเองและต่อผู้อื่น เมื่อทำตนเองให้เกิดประโยชน์แล้วก็สามารถที่จะช่วยคนอื่นได้ อย่างเช่นที่เราปฏิบัติกันทุกวันช่วยเหลือสงเคราะห์คนทั่วไปนั้น เพราะอาศัย ที่เราเกิดมามีชีวิตเกิดมาก็ทำชีวิตของเราให้คุ้มค่า และประการที่ห้าประการสุดท้ายคือไม่ประมาทในธรรม ไม่ประมาทในธรรมคือธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ธรรมะนั้นย่อมรักษาผู้ประพฤติปฏิบัติไม่ให้ตกไปในทางที่ชั่ว เมื่อทุกคนมีธรรมะแล้ว โลกก็ย่อมพบกับความสงบสุข พบกับความร่มเย็น เนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อาตมาก็จะขอน้อมนำเอาธรรมะ ที่เป็นเครื่องสงเคราะห์อนุเคราะห์เกื้อกูลซึ่งกันและกัน ทางพระเรียกว่าสังคหวัตถุธรรม ธรรมะที่จะช่วยสมานน้ำจิตน้ำใจให้คนอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างสงบสุข แม้เวลาจะผ่านไปปีใหม่อีกกี่ครั้ง ผ่านปีเก่ามาเท่าไหร่ ถ้าเรายังรักกันมีน้ำใจให้แก่กันและกันความสงบสุขก็จะเกิดขึ้น ประการที่หนึ่งคือทาน ทานคือการแบ่งปันน้ำจิตน้ำใจ ให้กับผู้ที่อยู่ร่วมโลกกับเรา ไม่ว่าจะเป็นสังคมไหนเชื้อชาติไหน ถ้าเรารู้จักให้ เราก็จะทำให้โลกนี้เกิดความสุข ผู้ให้ย่อมเป็นที่รักของผู้ที่รับ ไม่ว่าจะให้สิ่งของแบ่งปันน้ำใจ สิ่งทั้งหลายเหล่านี้เกิดขึ้น เพราะความมีน้ำใจให้แก่กันและกัน การให้แม้จะเป็นเรื่องเล็กๆ สิ่งเล็กๆ แต่ก็สามารถที่สร้างคุณค่าสร้างความยิ่งใหญ่ให้ แม้ให้สิ่งเล็กๆ แต่คุณค่ามันยิ่งใหญ่ที่เกิดขึ้นจากการเอื้อเฟื้อซึ่งกันและกัน ประการที่สองคือ ปิยวาจา ปิยวาจาคือการพูดถ้อยคำเป็นการสมานน้ำใจ ไม่สร้างความแตกแยกให้เกิดแก่กันและกัน ทุกคนเกิดมาบนโลกนี้ มีทั้งดีมีทั้งชั่ว มีทั้งการประพฤติผิดประพฤติพลาด ทุกคนมีโอกาสเหมือนกันหมด ทั้งในชีวิตที่ผ่านมา คนไม่เคยผิดพลาดก็คงไม่มี คนที่เคยทำถูกทุกสิ่งทุกอย่างก็ไม่มี ทุกคนล้วนแต่มีความบกพร่องของกันและกัน เพราะฉะนั้นการรักษาน้ำใจด้วยการพูด สมานน้ำใจให้เกียรติซึ่งกันและกันนั้น เป็นสิ่งที่ทุกคนต้องการ เราเรียกว่าให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ในประการที่สาม อัตถจริยา คือการประพฤติประโยชน์ให้เกิดขึ้น การรู้จักเสียสละ แบ่งปัน ความสุขส่วนตนให้กับผู้อื่น ซึ่งปัจจุบันเราจะเรียกว่าจิตอาสาก็ได้ นะคือการช่วยเหลือประโยชน์สังคมเท่าที่เราจะพึงกระทำได้ ไม่ต้องใช้ทรัพย์สินเงินทองก็ได้ ใช้แรงกาย การช่วยเหลือเอื้อเฟื้อซึ่งกันและกัน เป็นการบำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคม ทำให้เกิดความสันติสุขได้ และประการที่สี่คือสมานัตตตา การวางตนให้สมควร ในที่ทุกสถาน ให้เหมาะให้สม ว่าเราจะปฏิบัติตนอย่างไร ในฐานะอะไร มีตำแหน่งอะไร มีหน้าที่อะไร เมื่อทุกคนมีหน้าที่แล้วก็ปฏิบัติตามหน้าที่ของตนเอง ไม่ก้าวก่าย ไม่เหยียดหยามดูถูกหน้าที่ของบุคคลอื่น เพราะทุกคนที่เกิดมานั้นล้วนแต่มีหน้าที่ และทุกหน้าที่นั้นจะต้องเป็นการเป็นไปเพื่อสร้างสรรค์ ไม่ว่าจะเป็นคน กวาดถนน หรือว่าคนที่นั่งอยู่ใน ที่ทำงานเป็นผู้จัดการ ทุกคนแต่ล้วนมีหน้าที่ เสมอเท่าเทียมกัน คือหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย เพราะฉะนั้นการปฏิบัติหน้าที่ของคนทุกคนนั้น ย่อมเป็นไปเพื่อความสำเร็จสำหรับหน้าที่ของตนเอง เพราะฉะนั้นธรรมะในเรื่องสังคหวัตถุธรรมทั้งสี่ประการ ถ้าเราได้ประพฤติปฏิบัติแล้ว จะเป็นการสมานน้ำใจให้คนอยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างเป็นสุข ถ้าทุกคนมีจิตใจเอื้อเฟื้อ มีน้ำใจให้แก่กันและกัน ไม่ว่ากี่ปีที่จะผ่านมา ไม่ว่ากี่ปีที่จะมาถึง เราก็จะอยู่ร่วมกันได้อย่างสงบสุข ในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดังที่อาตมาได้เอานำธรรมะมาฝากกับญาติโยมทั้งหลาย เพื่อเป็นข้อคิดเตือนใจให้นำไปประพฤติปฏิบัติแล้ว ท้ายที่สุดก็ขออัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่ท่านทั้งหลายได้เคารพนับถือ โปรดดลบันดาลประทานพร ให้ท่านสาธุชนทุกท่าน จงประสบแต่ความสุข ความสงบ ความร่มเย็น ภายใต้ร่มเงาแห่งพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และให้มีความสุข ทั้งในปีนี้และในปีหน้าและตลอดตลอดไปขอเจริญพร
สาธุค่ะคุณผู้ชมค่ะ
สาธุค่ะ
รับศีลรับพรกันเพื่อความเป็นสิริมงคลในการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่พระอาจารย์บอกไปแล้วนะคะว่าเราไม่ต้องมีปีใหม่ก็ได้
อืม ใช่แล้ว
เราไม่ต้องมีวันสิ้นปีก็ได้ เพราะว่าคนเรามีสามวัน วันนี้ พรุ่งนี้ แล้วก็เมื่อวาน
ใช่แล้วนะคะ ก็อยากจะขอให้คุณผู้ชมนะคะ ดูแลตัวเองกันให้ดีนะคะไม่ว่าจะปีนี้หรือปีไหนๆ
ใช่ค่ะ อืม
เราจะผ่านพ้นมันไปด้วยกันค่ะ
ใช่นะคะ วันนี้ก่อนการเดินทางนะคะ เช็คตัวเองก่อนว่าพร้อมหรือเปล่า รถพร้อมไหม เส้นทางที่ท่านไปเนี่ย ท่านต้องศึกษาก่อนเพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองนะคะ และก็อย่าลืมก่อนการเดินทางทุกครั้ง หน้ากากอนามัย เจลล้างมือต้องพกติดตัวทุกครั้งนะคะ อยากให้ทุกคนเนี่ยท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่อย่างมีความสุข แล้วก็ห่างไกลจากโรคภัยด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ วันนี้นะคะ เราทั้งสองคนพร้อมทีมงาน เอ็น บี ที พิษณุโลกต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันจันทร์ถึงศุกร์มาสนุกใน ข่าวสารครบครันมาแบ่งปันใน สาระทุกวันมีให้กันใน เล่า Three, two, one ข่าวสารมีมาให้มองมาจับตาหน้ากล้องในห้องนั่งเล่าเรื่องประเด็นที่มันเป็นข่าวก็ตามกันยาวๆสรรหามาเล่า ห้องนั่งเล่า ห้องนั่งเล่า